ขอนอบน้อมต่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง ธรรมะทำดี สวัสดีคุณผู้ฟัง เรื่องเล่าวันออกพรรษา วันออกพรรษาเป็นวันที่พุทธบริษัททั้งชาวบ้านและชาววัด ได้พร้อมใจกันกระทำบุญกุศลต่างๆ ตามคติประเพณีที่เคยปฏิบัติสืบๆกันมาในแต่โบราณกาล เช่น มีการตักบาตรเทโว หรือจะเรียกวันตักบาตรดาวดึงส์ก็ได้ วันออกพรรษามีสาเหตุเนื่องมาจากวันเข้าพรรษาที่มีมาแล้ว เมื่อวันแรม1ค่ำเดือน8 เป็นวันที่พระภิกษุทั้งหลายอธิษฐานใจเข้าอยู่พรรษา ครบไตรมาสคือ3 เดือน ซึ่งวันออกพรรษาตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน11ของทุกปี วันออกพรรษาเป็นวันสุดท้ายแห่งการจำพรรษาของพระภิกษุสงฆ์ อันหนึ่ง มีชื่อเรียกวันออกพรรษาอีกอย่างหนึ่งว่า วันปวารณา หรือวันมหาปวารณา มีความหมายว่า พระภิกษุทั้งหลายทั้งพระผู้ใหญ่และพระผู้น้อย ต่างเปิดโอกาสอนุญาตแก่กันและกันให้ว่ากล่าวตักเตือนกันได้ การที่พระท่านกล่าวปวารณากันไว้ ในเมื่อต่างองค์ต่างต้องจากกันไป องค์ละทิศองค์ละทาง ท่านเกรงว่าอาจจะมีข้อประพฤติปฏิบัติที่ไม่ดีไม่งามเกิดขึ้น โดยตัวท่านเองอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ หรือมองไม่เห็นเหมือนผงเข้าตาตัวเอง แม้ผลจะอยู่ชิดติดกันลูกในตาเราก็ไม่สามารถมองเห็นผลนั้นได้ จำเป็นต้องไหว้วานขอร้องผู้อื่นให้มาช่วยดูหรือต้องใช้กระจกส่องดู เพราะฉะนั้น พระท่านจึงใช้วิธีการกล่าวปวารณาตัดไว้เพื่อท่านรูปอื่นได้เห็นหรือแม้แต่ได้ยินได้ฟัง เรื่องดีไม่ดีไม่งามอะไรก็ตาม ให้กล่าวแนะนำตักเตือนได้โดยไม่ต้องเกรงใจกันทั้งพระผู้ใหญ่ พระผู้น้อยด้วยเจตนาดีต่อกัน คือพระผู้ใหญ่ก็กล่าวตักเตือนพระผู้น้อยได้ และพระผู้มีอาวุโสน้อยก็สามารถกล่าวชี้แนะถึงข้อไม่ดีของพระผู้ใหญ่ได้เช่นกัน โดยที่พระผู้ใหญ่ คือผู้มีอาวุโส ท่านก็ไม่ได้สำคัญตนผิด คิดว่าท่านทำอะไรแล้วถูกไปหมดทุกอย่าง การกล่าวปวารณาเท่ากับเป็นการช่วยระมัดระวัง ข้อประพฤติปฏิบัติที่ไม่ดีของพระรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดน้อยๆนี้ที่จะลุกลามก่อความเสื่อมเสีย ไปถึงพระหมู่มาก และลุกลามไปถึงพระพุทธศาสนา อันเป็นจุดศูนย์ที่ใหญ่ที่สุดท่านจึงใช้วิธีป้องกันไว้ก่อนดีกว่าการแก้ไขในภายหลัง ส่วนพิธีของฆราวาสนั้น ควรจะนำพิธีปวารณา ของพระท่านมาใช้ดูบ้าง ซึ่งจะมีผลดีที่เกิดขึ้น แก่กลุ่มชนที่อยู่รวมกัน ไม่ว่าครอบครัวและสังคมต่างๆ มีพิธีกรรมของฆราวาสที่เกี่ยวข้อง เนื่องในวันออกพรรษานี้ ก็ได้แก่การบำเพ็ญบุญกุศลต่างๆ เช่น การทำบุญตักบาตร รักษาศีล ฟังธรรม การทำบุญอันเป็นประเพณี ที่นิยมกระทำกันมานานแล้วในวันออกพรรษา ซึ่งเรียกว่า ตักบาตรเทโว หรือเรียกอีกชื่อเต็มตามคำพระว่า เทโวโรหณะ แปลว่า การหยั่งลงจากเทวโลก หรือการตักบาตรนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ตักบาตรดาวดึงส์ เมื่อก่อนพุทธศักราช 80 ปี พระพุทธเจ้าเสด็จขึ้นไปจำพรรษา ณ บัณฑุกัมพลศิลาอาสน์ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อทรงเทศนาพระสัตตปรณาภิธรรม คือพระอภิธรรม7คัมภีร์โปรดพระพุทธมารดา ซึ่งทรงบังเกิดอยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิต ครั้นครบกำหนดการ ทรงจำพรรษาครบ3 เดือน พระพุทธเจ้าทรงปวารณา พระวัสสาแล้วเสด็จลงจากดาวดึงส์เทวโลกมาสู่มนุษย์โลก ในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 11 โดยเสด็จลงทางบันไดแก้วทิพย์ ซึ่งตั้งระหว่างกลางของบันไดทองทิพย์ อยู่เบื้องขวาบันไดเงินทิพย์ อยู่เบื้องซ้ายและเบื้องหัวบันไดทิพย์ ที่เทวดาเนรมิตขึ้นทั้งสามภาค บนยอดเขาพระสิเนรุราช อันเป็นที่ตั้งแห่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ส่วนเชิงบันไดตั้งอยู่บนแผ่นศิลาใหญ่ ใกล้ประตูเมืองสังคสนคร และสถานที่นั้น ประชาชนถือว่าเป็นสุภนิมิตสร้างพระเจดีย์ขึ้น พุทธบูชานุสาวรีย์ เรียกว่า อจลเจดีย์ อันหนึ่ง ในวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาสู่มนุษย์โลกนั้น ประชาชนพร้อมกันไปทำบุญตักบาตรเป็นจำนวนมาก สุดจะประมาณได้ พิธีที่กระทำกันในการตักบาตรเทโว ซึ่งถือตามประวัตินี้ก็เท่ากับทำบุญตักบาตร รับเสด็จพระพุทธเจ้าในคราวเสด็จลงมาจากเทวโลกนั่นเอง บางวัดจึงเตรียมการในคฤหัสถ์แต่งตัวเป็นเทวดาบ้าง เป็นพรหมบ้าง แล้วอัญเชิญพระพุทธรูปขึ้นประดิษฐานบนบุษบก มีล้อเคลื่อน และมีบาตรตั้งอยู่หน้าพระพุทธรูป ใช้คนลากนำหน้าพระสงฆ์ พวกทายกทายิกาตั้งแถวเรียงรายคอยใส่บาตร เป็นการกระทำใกล้กับความจริง เพื่อเป็นการระลึกถึงพระพุทธเจ้า ส่วนอาหารที่นำมาทำบุญตักบาตรในวันนั้น มีข้าว ข้าวต้มมัด ข้าวต้มลูกโยน ที่ห่อด้วยใบมะพร้าว หรือใบรำเจียกไว้หางยาว และข้าวต้มลูกโยนนี้ มีประวัติมาตั้งแต่ครั้งพระพุทธเจ้าเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพราะตั้งใจอธิษฐานแล้วโยนไปลงบาตรของพระพุทธเจ้า เนื่องจากมีคนมากเข้าไปใส่บาตรไม่ได้ ด้วยเหตุนี้ต่อมาภายหลัง จึงนิยมทำข้าวต้มลูกโยนใส่บาตรพระในวันเทโวหนะ หรือวันตักบาตรเทโวนั่นเอง ธรรมะทำดีได้นำเรื่องราวดีๆ มามอบให้คุณผู้ฟัง เพื่อเป็นธรรมทาน สู่เส้นทางบุญ ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ได้นำพาผู้ฟังทุกท่าน พบแต่ความสุขความเจริญ